สนับสนุนโดย มาเซราติ
สวัสดีค่ะอุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
วิวค่ะ
ไทยครับ
พวกเราขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Are you ready?
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
ซึ่งทางซ้ายของพวกเรานะคะก็คือวัดศาลพันท้ายค่ะ
อ๋อใช่แล้วคุณครูเคยบอกในกรุงศรีอยุธยา
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปเที่ยวกันเลยไหม
ไปเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ของที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ประวัตินะคะ เรามาถามชื่อพี่เขาก่อนเลยค่ะ
ค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ้ยครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อยู่ที่นี่ครับ
พวกเรานะคะอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะ
ที่นี่นะครับมีประวัติความเป็นเป็นมายาวนานมากๆนะครับ มี อายุของหลักประหารที่อยู่ด้านหลังเดี๋ยวจะพาไปชมเนี่ยประมาณสามร้อยสิบสี่ปี
โอ้โหเยอะมาก
ก่อนน้องๆจะเกิดก่อนพี่จะเกิดก่อนทุกคนเกิดเลย วิธีการยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลย
งั้นเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
เมื่อกี้มีน้องๆอาจจะถามว่าสักการะคืออะไรนะครับ สักการะเนี่ยคือการเคารพบูชานะครับ แล้วก็เทิดทูนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดย ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
เอได้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดับปะถ้าเกิดค่ะมันจะดับปะ
ไม่ไม่ดับนี่มันยังไม่ดับเนี่ยเนี่ย
อุ้ยเอา ไม่ยังไม่ดับ
พลิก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 
โอ้เผ็ดเลย ขำหนึ่งที yes
เย่เรียบร้อย ทำไมไก่ถึงเยอะ
เพราะว่าที่เนี่ยแต่ก่อนสมัยพระเจ้าเสือเนี่ยเขาจะนิยมตีไก่กันแล้วพ่อพันท้ายเนี่ยก็ชอบตีไก่มากก็เลยเหมือนว่าคนที่มาขอโชคลาภก็จะเอาไก่มาถวายพ่อพันท้ายเยอะๆจนนี้กลายเป็นสวนไก่ไปหมดแล้ว
อืม นี่คือสาเหตุที่นำไก่มาเยอะมาก
ไก่เยอะมาก
เห็นเขาบอกว่ามีเกือบแสนเลยเนาะ
ใช่
น้องไทยไปไม่ได้น้องไทยไปไม่ได้
ใช่ ไทยขึ้นไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าห้ามเอาสัตว์เลี้ยงขึ้น
นะครับน้องๆนี่คือศาลพันท้ายนรสิงห์ที่พี่บอกตอนแรกนะครับว่า กรมศิลปากรมาก่อสร้างศาลาทรงจตุรมุขหลังนี้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ได้อัญเชิญองค์พ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ พ่อพันท้ายนรสิงห์องค์นี้หล่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ได้อัญเชิญมาที่นี่เมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วแต่ว่าอยู่ที่ศาลาไม้เกาะอิฐอีกอีกแห่งหนึ่งใกล้ๆกันนะครับแล้วก็มาอยู่ที่เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปปิดทององค์พ่อพันท้ายนรสิงห์กัน
ไปเลยค่ะ
ไป
ไป
เย่ถึงเวลาปิดทองนะคะ นี่คือเท่าขนาดจริงเลยเนาะ
ใช่องค์พ่อพันท้ายเท่าขนาดจริงเลย
เอาแปะตรงนี้แล้วกันมันง่ายดี
โอ้โห
ง่ายต่อการดำรงชีวิต
โอ้เย่เรา ซี เอ็ม ซี กันไหม
เอาดิไป
อืม โอ้โหแย่ละ ซุมซุมซุม อ่ะ โหชีวิต
หลักประหารมีอายุ สามร้อยสิบสี่ปีนะครับ
โอ้
ที่เราเห็นครอบกระจกใสเอาไว้นี่นะครับคือของจริงเลยนะครับดั้งเดิมเป็นหลักประหารที่สันนิษฐานว่าน่าจะใช้ประหารชีวิตพ่อพันท้ายนรสิงห์ของจริงๆเลยนะครับส่วนด้านข้างกันก็คือหลักประหารจำลองแล้วก็ด้านหลังอันนั้นก็คือศาลเพียงตาจำลองนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติคร่าวๆของพ่อพันท้ายนรสิงห์ให้ฟังสมเด็จพระเจ้าเสือหรือพระสันเพชรที่แปดนะครับเสด็จประพาสปากน้ำเมืองสาครบุรีนะครับโดยเส้นทางคลองเนี่ยจากพระนครศรีอยุธยามาถึงสมุทรสาครเนี่ยก็คือเส้นทางนี้ข้างหลังนี้เองนะครับ
ไกลมากอะเนี่ย
อืม
โค้งตอนหนึ่งมีความคดเคี้ยวมากนะครับทำให้หัวเรือเนี่ยชนกิ่งไม้หักตกลงในน้ำพันท้ายนรสิงห์ไม่สามารถคัดท้ายเรือได้ทันเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวนะครับก็เลยขึ้นฝั่งมาแล้วก็กราบทูลต่อพระเจ้าเสือขอให้ประหารชีวิตตัวเองในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยมันมีกฎมนเทียนบานที่ว่าใครก็ตามที่ทำหัวเรือพระที่นั่งหักหรือได้รับความเสียหายเนี่ยมีโทษถึงประหารชีวิตนะครับ
อืม
เขาก็เลยกราบทูลให้พระเจ้าเสือประหารชีวิตแต่ว่าพระเจ้าเสือเนี่ยพระราชทานอภัยโทษให้เพราะว่าเห็นว่าเป็นเหตุสุดวิสัยพันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมกราบทูลถึงสามครั้งสามคราด้วยกันสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าเสือจำใจที่จะสั่งให้ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์จริงๆณบริเวณจุดจุดนี้
ไปต่อไปเราไปไหนกันดี
ไป
ไปดูฝั่งทางนู้นกันดีกว่า
ไป
เนี่ย ไทยไทยอย่าไปไกลๆเลย
ทำไมปลามันไม่
ดูมันกินอ่ะ
ทำไมปลามันไม่กินตรงนี้ มันของป่าชายเลนจริงๆปะเนี่ย
ใช่ของจริงเลย
มันเหนียวจังนะ
ใช่เพราะมันคือเนี่ยมีดินเลนอยู่อันนี้มันเป็นแบบกระเป๋ออะไรสักอย่างแบบอันนี้เป็นต้นกล้าใช่ไหมพอปลูกแล้วมันก็จะโตไอ้พวกเนี้ย
โอ้โห
จากต้นแค่นี้
นกน้อย ที่ไม่เคยออกจากรัง
น้องหมา
นี่ไงสะพาน
คนนี้ก็หลงทางหรอก
ไม่หลง
สะพานควาย
พูดกับตัวเอง
นี่มีหมานำหน้าด้วยนะ
ไปเร็ว
มาเราจะมาถามบิว ทำไมตรงเนี้ยพื้นมันแห้งจังเลยอะ
ก็เพราะว่าตอนเนี้ยน้ำเนี่ยมันกำลังลงอยู่เลนมันก็จะขึ้นมาเนี่ยที่พวกเราเห็นเนี่ยมีแต่เลนแล้วก็มีน้ำนิดเดียวเองเนาะ
แล้วทำไมถึงเกิดแบบเป็นป่าชายเลนอย่างนี้ได้
นี่นะคะหมาตัวนี้พาเรานำทางสู่ทางออกแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
ใช่
รอเราพวกเราทุกคนด้วยนี่นะคะ
Come on baby
น่ารักมาก
น่ารักอะ เอาเด้อ
เขาบอกทำภารกิจเสร็จแล้วงั้นผมขอกลับก่อนนะคะ
เวลา ขึ้นได้ไหมอะ
รออีกแล้วรอรอชี้ วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยนะคะที่
ครับ
พาพวกเรามาชมสถานที่ต่าง
ใช่ค่ะได้ความรู้กันเยอะมากๆด้วยค่ะ
ๆใช่ค่ะ
แถมมีหมาด้วย
<laughs> หมาน่ารักมากพาเรานำทาง
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดี สนับสนุนการเดินทาง ปีนี้เขามีการจัดกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ เราไปชมกันดีกว่าค่ะ
อ๋อหิวกันยังหิวยังหิวแล้ว
ผมหิวแล้วอ่ะ
ไปหาอะไรกินกันไหม
อยากกินอะไรลอยๆ
เออไปกันหิวมาเร็วไปเร็ว หิว
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ในห้องครัวค่ะเดี๋ยวพวกเราจะไปหาคุณป้ากันค่ะ
คุณป้าที่ทำอาหารให้พวกเราทานกัน
ใช่ ไปเร็ว
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณป้ากำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ตอนนี้คุณป้า
กำลังจะทำอาหารเนี่ยลูก
โอ
ทำกั้บอาหารให้น้องๆให้หนูๆทานกันลูก
ค่ะ
แล้วมีอะไรให้พวกเราช่วยไหม
งั้น ให้พวกเราช่วยได้ไหมคะ
อ๋อไม่มีอะไรช่วยลูกแต่นั่งรอกินดีกว่าเนอะลูกเนาะ
งั้นเราไปรอทานฝีมือของคุณป้ากันเลยนะคะ
อ่า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จับมือฉัน อย่าทำความฝัน ให้เป็นจริง อย่าทิ้ง ให้ฝันเธอหลุดลอย หากเหนื่อย
นี่นะคะก็คือ
ต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำข้นค่ะ น่ากินมาก
อร่อย อร่อยอ่ะ นี่นะคะคือปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้ด้วย
เป็นเครื่องเคียงเอาไว้กินคู่กันค่ะ อันนี้นะคะคือปลากระพงทอดน้ำปลาที่จะมีเครื่องเคียงเป็นพริก หอมแดง มีกะหล่ำปีนะคะ ก็ที่กินคู่กันเนี่ยให้มีรสชาติเค็มเปรี้ยวของน้ำปลาแล้วก็มีรสชาติเผ็ดนิดนึงตัดๆกันค่ะ
อร่อย เสียงอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
คือข้าวผัดปูนะครับ
อร่อยมาก
มีใครอยากชิมไหม พี่วิวลองทำไหม
Enjoy eating
มันจะอร่อยขนาดไหน เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะอร่อยขนาดนี้
อันนี้นะคะคือยำชะครามค่ะ เป็นชะครามเนี่ยเป็นพืชประจำท้องถิ่นของสมุทรสาครค่ะ ซึ่งในยำเนี่ยก็จะมีเครื่องเคียงเป็นไข่ต้มนะคะ มีพริกกุ้งกระเทียมมีกุ้งใช่
แล้วก็มี
แล้วก็มีน้ำกะทิชามีถั่วด้วย แล้วก็มีน้ำกะทินะคะ
ไปมา
เป็นไงบ้าง อร่อยใช่ไหม
แซ่บอีหลีไหม
อร่อย ใบชะครามรสชาติเป็นยังไงอะ ขอโทษขอโทษไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบขอโทษลืม
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ ที่ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเราทานกันค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยแบบ
น่ารักมากเลยลูก
ไม่จิ๊บคนน้ำลายปะเนี่ย
เออ
ต่อไปเราไปเที่ยวอะไรกันต่อดีอ่ะ
อุ้มนะจะพาไปที่ที่หนึ่งรับรองว่าสนุกแน่นอน
ที่ไหนอ่ะ
รอดูแล้วกัน
โอเค
Are you ready?
ทานข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวอุ้มนะคะจะพาไปดูรถยนต์เท่ๆกันเลย
เลียนแบบสถานการณ์จริง เยี่ยมครับ
ในฐานะเจ้าภาพเบนซ์ บี เค เค ก็ ก็รู้สึกขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ที่จัดให้มีประสบการณ์จริงๆ กับรถ เอ เอ็ม จี เครื่องจริงของจริง One Man One Engine ทุกคนตื่นเต้นมาก ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ค่ะ นี่นะคะคือไดโนเสาร์ที่อยู่ด้านหน้าของสวนน้ำพันท้ายนรสิงห์นะคะ
ทีมของสวนน้ำนี้นะคะ ก็จะเป็นทีมพวกไดโนเสาร์เข้าไปอย่างก็เจอหุ่นไดโนเสาร์เพียบเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวก่อนแรกเราไปซื้อตั๋วกันก่อนเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เย้
อันนี้อันนี้คือของเด็ก อันนี้ของผู้ใหญ่
อ๋อ สีน้ำเงินของเด็กนะคะแล้วก็ขาสายสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นของเด็กนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะจะเป็นของผู้ใหญ่ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มันมันจะดูเหมือนยางยางอย่างนี้ค่ะ ไปแล้ว
นี่แล้วเราก็เข้าได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยค่ะ
เอาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
มาเข้ามาข้างในเนี่ย
ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนอยู่ในตอนยุคไดโนเสาร์เลยค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะเป็นแบบพวกหินมีหุ่นไดโนเสาร์มี
ค่ะสมจริงมากเลย
มันเหมือนวิทยาศิษย์ปะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
นี่นะคะคือล็อกเกอร์ชายแล้วก็ล็อกเกอร์หญิงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปเล่นเครื่องเล่นที่ยาวที่สุดนะคะ ของพันท้ายนรสิงห์
หลายร้อยเมตรเลยค่ะ
หลายเมตรเลย
พวกเราอยากเล่นมาก
ผมลองเล่นแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็คือกฎการเล่นนะคะ ระเบียบการเข้าเครื่องเล่นค่ะ ห้ามสวมกางเกงยีนนะคะ หรือว่ากางเกงมีซิปหรือกระดุมเล่นน้ำควรสวมชุดกีฬาหรือชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ยพวกเราทำถูกต้อง
แล้วก็ห้ามนำเครื่องประดับลงสระกรณีที่ทำหล่นหายนะคะ ทางสวนน้ำจะไม่รับผิดชอบค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค ไปค่ะ
ทำไมไข่มันมีสอง
แฝดสามไง
ไม่ถึงอุ๊ยแต่มันสุดๆแล้ววันเนี้ยเนาะ
ใช่ แล้วก็เราได้เรียนรู้นะคะว่าไดโนเสาร์มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีบอกสายพันธุ์ด้วยนะคะ
ใช่
เวลาเราเจอก็จะมี
มีป้ายอยู่ข้างหลัง
บอกนะคะว่า ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะมาจากถิ่นอะไรนะคะ
ชื่ออะไรกินอะไร
ก็จะมีบอกหมดเลยค่ะ มีอีกสองตัวด้วยกันนะคะ
น้องหงอนไก่ค่ะ
ชื่อ Oviraptor นะคะ
มีหงอนเป็นเอกลักษณ์นะคะ
มาดูตัวนี้กันดีกว่าค่ะ
เหมือนกำลังจะเงี่ยมหางโอวินะคะเวโรซีแรปเตอร์อันนี้พวกเราก็น่าจะรู้จักกันแล้วเนาะ
มันมันน่าจะกินคนหรืออะไรนี่แหละ
ใช่
ไดโนเสาร์นี้นะคะ เป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อแล้วก็ฉลาดและว่องไวมากเลยค่ะ
ใช่ ฉลาดมาก
อยู่บนฝั่งหนึ่งก็จะมีไดโนเสาร์เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อเวโรซีแรปเตอร์
ตัวเดียว
เลยนะคะ
ดูตา
ใช่มันกินเนื้ออีกแล้ว
ดูแบบฉลาดมากภาษาฟุตบอล
เพซ
ซูเพซอรัสนะคะ
คือซูเพซอรัสค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
พวกเรานะคะก็ชอบที่นี่มาก ๆ เลยเพราะว่า
ใช่สนุกมาก
เป็นที่แหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะ
แล้วแบบได้ความรู้ได้สนุก
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็ไปช่วงอ่ะ
ช่วง ready to study กันเลยค่ะ
ก็ขอบคุณพี่นะคะที่พาพวกเรามาทัวร์ที่สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
แล้วก็ให้กินงอฮอนด้วยนะครับ
เราไว้โอกาสหน้าน้องมาต้องมาเป็นทีมครับถึงจะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก ไปเที่ยวไหนกันมาคะ
ไปเที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
อ่าฮะศาลพันท้ายนรสิงห์แล้วที่ไหนคะ
ก็ครัวครัวลุงญาค่ะ
ครัวลุงญาไปค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวสวนน้ำด้วยเนาะ
พันท้ายนรสิงห์
สวนอ่าสวนน้ำพันท้ายนรสิงห์เอ๊ะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะสวนน้ำพันท้ายนรสิงห์
Water Park
โอเค water park นะคะ แล้วที่สวนพันท้ายนรสิงห์คนเขาไปทำอะไรกันคะที่สวนพันท้ายนรสิงห์ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
ก็ไปไหว้สักการะ
ไปไหว้สักการะโอเคอาศาลที่ไปไหว้สักการะภาษาอังกฤษเรียกว่า
Shrine
เรียกว่าอะไรนะ
Shrine
โอเค แล้วถ้าพวกพวกเราจะบอกชาวต่างประเทศว่าเราไปศาลพันท้ายนรสิงห์มา เราจะบอกเขาว่าเราไปไหนมานะคะ
พันท้ายนรสิงห์ Shrine
โอเค โอเค แล้วก็ไปกินข้าวที่
ร้านครัวลุงญา
ร้านครัวลุงญาเป็นร้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านอาหารภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Restaurant
เรียกว่าอะไรนะ
Restaurant
โอเค ทีนี้ถ้าชาวเราจะบอกชาวต่างประเทศว่าเราไปทานข้าวที่ร้านอาหารครัวลุงญา เราจะบอกเขาว่าเราไปไหนมาคะ
ครัวลุงญา Restaurant ค่ะ
Very good very good โอเค now ทีนี้อ่าวันนี้นะคะครูบุ๋มจะมาอ่าคุยกับพวกเรานะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่บ้านเกี่ยวกับสุภาษิต ทีนี้สุภาษิตเนี่ยสุภาษิตเราไม่อยากรู้แค่สุภาษิตภาษาอังกฤษ เราอยากรู้ทั้งสุภาษิตในภาษาอังกฤษและสุภาษิต
ไทยด้วย
ไทยด้วยที่มีความหมายคล้ายกันที่มีความหมายคล้ายกันนะคะค่ะสุภาษิตสำหรับวันนี้นะคะอ่าอ่าเป็นสุภาษิตสำนวนว่า spare the rod spoil the child สำนวนอะไรนะคะ
Spare the rod, spoil the child.
Right เอาว่าอะไรนะคะ one more time.
Spare the rod, spoil the child.
Very good, very good. ทีนี้เรามาดูความหมายนะคะ มาดูความหมายว่าเอ๊ะ spare spare the rod spare น่าจะหมายถึงอะไรคะ
เก็บเก็บไว้
เก็บ
สะสมเอาไว้ในยามฉุกเฉิน
โอเคค่ะ เก็บไว้ในยามเอ่อไว้ในยามฉุกเฉินแล้วไว้อะไรอีกคะทายมีความหมายอะไรอีก spare
สำรอง
สำรอง โอเค เก็บไว้สำรอง เก็บอะไรสำรองคะ เก็บ the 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 rod
ไม้เรียว
อ๋อฮะ เก็บไม้เรียว โอเค เอ๊ะ the rod มันแปลว่าไม้เรียวได้อย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่
ไม่ แปลว่าอะไรได้อีกคะ
มันจะเป็นแท่งยาว
อ่า เป็นแท่งยาวๆเป็นอะไรได้อีก
เป็นแท่งยาว
ยาวๆคันเบ็ดตกปลา
แล้วก็ ถูกต้องเด็กผู้ชายชอบไปตกปลาใช่ไหมปลาแปลว่าคันเบ็ดด้วย
แต่ผมไม่ชอบนะ
โอเคนะคะแล้วก็ spare the rod แล้ว spoil the child spoil the child
ทำให้เสียเด็กเสียคน
ทำให้เด็กเสียคน
อืมทำให้เด็กเสียคน spoil ใช่ไหมค่ะ spoil แปลว่าอะไรคะแปลว่าทำให้
เด็กเสียคน
ทำให้เสียคน
ทำให้เสียหรือทำให้เสียหายอ่าทำให้เสียหายก็ได้ใช่ไหมคะค่ะโอเค เพราะฉะนั้นอ่าทำไมทำไมเก็บไม้เรียวไว้ แล้วจึงทำให้เด็กเสียคนคะ
อ๋อ ก็แบบเหมือน spare the rod ก็เหมือนแบบว่าเก็บไม้ไม้เรียวเอาไว้ก็เหมือนเราไม่ยอมทำโทษลูกของพวกเรา
อืม
เสร็จแล้วมันพอเราไม่ทำโทษอ่ะ เด็กก็จะเสียคนไม่ยอมเชื่อฟัง
อ่าน้องไทยคะ
ค่ะ
น้องไทยคะทำไมเอ่อแล้วแล้วทำไมถึงต้องถึงต้องถึงต้องลงโทษอ่ะ
เพราะว่าจะได้เป็นเด็กดีตอนโต
อ่า แล้วทำไมถึงต้องเป็นเด็ก
จดจำเพื่อไม่ให้ทำอีกค่ะ
อ่า เป็นคน
คนดีค่ะ
right โอเค ใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรารู้จักอ่าสุภาษิตในภาษาอังกฤษแล้ว นี่เรามาดูซิว่าแล้วมันอ่าถ้าเราจะเทียบเคียงกับสุภาษิตในภาษาไทย น่าจะมีสุภาษิตไหนคะ ที่ใกล้เคียงกับ spare the rod spoil the child คะ
รัก
วัวให้ผูกรักลูกให้ตีหรือเปล่า
อีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องไทยด้วยดัง
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีค่ะ
ๆว้าว โอเคนะคะ
อะไรของเซลังเนี่ย
อ่ะแล้วทำไมเราถึงต้องทำทำไมเรารักวัวเราถึงต้องผูกคะเอาไล่ไปเลยค่ะ
ก็ก็
ก็ถ้าเราไม่ผูกมันก็หายไป
ใช่
อ่า มันก็หนีไปใช่ไหม แล้วก็
อะไรเย็นๆมันหก
ถ้าเกิดว่าตอนเย็นๆเนี่ยเราเอาวัวเข้า เราแบบเราเป็นห่วงวัวไม่อยากให้วัวต้องมาถูกแบบผูกเอาไว้ เราไม่ยอมผูกวัวตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะเดินหนีหายไปค่ะ
โอเค แล้วทำไมรักลูกถึงต้องให้ตี
ถ้าเรารักลูกนะคะ ถ้าเราไม่ตีหรือว่า เขาทำผิดแล้วไม่ลงโทษนะคะ เขาก็จะไม่จำแล้วก็ทำในสิ่งที่ผิดๆไว้
เรื่อย
เรื่อยๆแล้วก็จนโต
จนโตใช่ โอเคนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ความหมายของทั้งสุภาษิตทั้งในภาษา อังกฤษแล้วก็ในภาษา ในภาษาอังกฤษค่ะและในภาษาไทยโอเคนะคะก็ทั้งทั้งน้องๆนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ค่ะความหมายเหล่านี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่มาร่วมรายการและผู้ชมทางบ้านนะคะค่ะ วันนี้เราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อนๆนะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกนะคะกับทางรายการเรากติกาโดย
ให้เขียนคำศัพท์นะคะที่เพื่อนๆได้เห็นมาลงท้ายไปรษณียบัตรตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาส่งกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้รางวัลนะคะเป็น
หมวกนะคะจากวง
จำนวนสิบรางวัลค่ะแล้วก็จะได้กระเป๋าผ้าจากรายการ R U Ready นะคะเป็นจำนวนสิบรางวัลทั้งหมดเป็นยี่สิบรางวัลค่ะ
เยอะมากๆเลยเนาะวิว
ใช่
ทุกคนนะคะใครที่อยากร่วมสนุกกับเรานะคะมาร่วมกับรายการเราได้เลยนะคะกับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นมานะคะใครที่ชอบคลิปพวกเรานะคะติดตามนะคะได้ทาง YouTube เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมอะไรคะน้องไทยกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกรุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากติดตามเราดูย้อนหลังนะคะติดตามได้ทางลิงก์ใต้ล่างนี้เลยค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของพวกเราเนี่ยก็หมดลงแล้วแล้วมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แม้ร้อนดังไฟที่แผดเผา Are you ready to fight ด้วยตัวของเรานั้นยัง